ปู่นะคะเมื่อวานนี้เป็นวันพระนะคะนนทิยาบ่ได้มานะคะ ติดธุระนะคะไป ทางราชการตั้งแต่8 โมงกว่านะคะบ่ได้มากกับช่วงบ่ายแล้วบ่ได้ไหว้นะคะ มาไหว้มื้อนี้แทนนะคะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะปู่อย่าว่าลูกหลานนะคะ รวมทั้ง FC ที่เพิ่นโอนเงินมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ คุณคำผาย100นะคะ คุณวิรยา500คุณเพ็ญพัก500แม่หนองบัวลำพู300นะคะนนทิยาก็ได้ซื้อพวงมาลัยนะคะ กับดอกไม้ทั้งหมดมี200นะคะ แล้วก็ขนมหวาน ผลไม้ต่างๆนะคะไหว้ให้แล้วนะคะก็ขอให้กุศลผลบุญในครั้งนี้ให้ FC โชคดีตลอดปีและตลอดไปรวมทั้ง FC ที่เบิ่งคลิปนี้อยู่นะคะ ให้โชคดีทุกคนทุกคนนะคะ คนที่เพิ่นโชคดีนี่เพิ่นเห็นนะคะ เห็นตามองค์ปู่นะคะ บางคนถือถึง3ตัวโต๊ดนะคะ เพิ่นเห็นอยู่ตักปู่แน่อยู่แขนปู่แน่นะคะ ถึงบางคนเห็นเลข2ตัวตรงๆอยู่ตักปู่63นะคะ บางคนก็เห็นเลข356อยู่แขนปู่นะคะนนทิยาเป็นคนส่องแท้ๆนนทิยาก็บ่เห็นนะคะเพิ่นก็อยากให้นนทิยามาไหว้แล้วก็เป็นสะพานบุญให้ส่องตามองค์ปู่อีกนะคะ ปู่เมตตาลูกหลานนะคะให้ FC ที่เพิ่น ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญซื้อของมาไหว้ให้เพิ่นโชคดีตลอดปีและตลอดไปรวมทั้งงวดนี้ก็ให้ FC โชคดีเห็นตามองค์ปู่ นะคะ หรือกลางๆคลิปนนทิยาจะขอจับปิงปอง3ตัว ผู้เมตตาลูกหลานนะคะ อาจจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านก็ขอให้ออกตามปิงปองนะคะ แต่ว่าต้นคลิปนนทิยาจะขออนุญาตซองก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ติดธุระอีหลีพี่น้องเอ้ยมาบ่ได้อย่าว่าเด้อค่ะนนทิยากะ ไหว้มื้อนี้แทนนะคะ
ของไหว้เด้อพี่น้องมื้อนี้
แดดออกแล้วจะบ่ค่อยเห็นตัวเลข
ของไหว้เต็มเลยพี่น้องมื้อนี้ มีทั้งแตงโมมีกล้วย มีขนมหวานพี่น้อง มีแอปเปิ้ลมีส้มเด้อพี่น้องมีขนมหวาน น้ำแดงน้ำเปล่าพี่น้องไหว้ปู่พี่น้อง แม่น้องดาที่พาไปส่องพี่น้องส่องตามองค์ปู่พี่น้องเพราะว่า FC เพิ่นผู้ใดที่เพิ่น บุญมีวาสนาส่งพี่น้องเนาะเพิ่นตาดีพี่น้อง ดี FC แม่น้องดากับแม่ธัญญาก็เห็นบ่คือกันเด้พี่น้องแต่ละงวดแต่ละหยังก็ได้พี่น้อง นี่ ก็ส่องเบิ่งเด้อพี่น้องแม่น้องดาจะส่องให้เบิ่ง ส่องให้เบิ่งตามองค์ปู่ แต่แม่น้องดาบ่ได้ไปย่างรอบๆปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่า แข้งขาก็บ่อำนวยพี่น้องแม่น้องดาก็สิส่องตาม ที่ส่องได้เด้อจ้า นี่ตรงแขนองค์ปู่เด้อนี่จ้ะ
ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกไม้ FC ทางช่องเห็นตัวที่จะใช่เด้อกับปู่ในงวดวันที่1 เมษายน 2568 นะคะ เลขจะออกตัวใดก็ขอให้ขึ้นตามองค์ปู่นะ แสงแดดเริ่มออกแล้วจะบ่ค่อยเห็นตัวเลขนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายบ่สามารถเห็นตัวเลขนะคะ เป็นได้แค่สะพานบุญนะคะ 3อยู่ตักปูเด้ FC เห็น2ตัวตรงๆอยู่ตักปู63ที่เพิ่นโอนเงินมานะคะ บางท่านบางคนเห็น3ตัว365คุณทิยาบ่เห็นจ้าตัวพี่น้อง วันนี้เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันเด้อค่ะ ด้านหน้าองค์ปู่ด้านหลังส่องบ่ได้แดดพี่น้อง แดดส่องบ่เห็นตัวเลขนะคะ แขนเพิ่นนะคะ ค่ะนนทิยาก็ ขอโมทนาบุญกับ FC นะคะที่ โอนเงินมาซื้อของมาไหว้ปู่นะคะ แขนเพิ่นบ่เห็น
พี่น้องนี่รอบๆแล้วพี่น้องเด้อนี่ รอบๆที่ ปูขาวเพิ่นอยู่พี่น้อง เป็นป่าเงียบสงบแบบนี้พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เด็กน้อยปิดเทอมพี่น้องก็สิเงียบแน่จ้ะ
เอาเดี๋ยวนนทิยาจะขออนุญาตจับปิงปองเอาแค่3 ตัวนะคะคลิปโค้งสุดท้ายจะขอ2ตัวนะคะคลิปนี้ขอ3ตัวเดี๋ยว
บรรยากาศเป็นแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศแม่น้องดากับแม่นนทิยาก็ขี่ซาเล้งแม่น้องดามาพี่น้องเนี่ย
จะถ่ายคลิปจะมาส่องอีกรอบนึง
อากาศจะเป็นแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายพี่น้องเอ้ย นี่เลยเพิ่นอยู่แบบนี้พี่น้องเพิ่นจะอยู่ตรงกลางดอนเลยนะพี่น้อง ตรงกลางป่าเลยเพิ่นอยู่พี่น้อง เข้ามาก็จะเห็นเด่นสง่าพี่น้องสีขาวเลยพี่น้อง พระประธาน
อย่างละ2นะคะ มี20ลูกทุกอย่างมีอย่างละ2ตัวนะคะ นนทิยาจะขอจับแค่3ตัวนะคะแล้วคลิปโค้งสุดท้ายจะขอจับ2ตัว เลขจะออกตัวใดก็ขอให้ออกตามปิงปองนะคะ ปูในงวดวันที่1เมษายน2568รัฐบาลไทยนะคะ ตัวที่1
4
4นะคะ
ตัวที่หนึ่งคือเลข4
ตัวที่2อ้าว
เอาก็ตัวที่4ตัว 4 อีก
4 อีกแล้วพี่น้อง
เอา มาลุ้นกันตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนคะ
ตัวที่3 1นะคะ
441โอ้ยซื้อง่ายพี่น้อง
คือสิซื้อง่ายแท้
ซื้อ3กลับพี่น้องเลย
ปูหาย 441
441 ตัดออกมากับ 4441 เนาะ
ให้ FC โชคดีนำเด้อค่ะ ตอนเย็นๆอาจจะไปลุ้น เพื่อนบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็จังไปตามรัฐบาลไทยในวันที่1เมษายน2568นะคะ เดี๋ยวเขียนใส่สมุดให้นะคะ
สรุปเลขปู่ขาวนะคะ
แสงแดดมันไม่ เห็นบ่เนาะแดดออกเยอะ
ปู่ขาวให้โชค1 เมษายน68แม่นนทิยาเพิ่นจับปิงปองพี่น้อง จับได้441ตัดออกมา4441เด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นในแค่แนวทางพี่น้องหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ก็ให้ FC มีโชคโชคลาภๆกับ ปู่ขาวนะคะ เลขซื้อง่ายง่ายพี่น้อง441แล้วก็บ่เป็นเลขดังพร้อมพี่น้องเลย แต่ว่าผู้ใดสิส่องตามองค์ปู่ขาวก็ได้เห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาให้เด้อจ้ะ แม่ได้เห็น7ตัวเดียวคอรอพี่น้องจักสิตีเป็น7หยังพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่ในกล้วยก็7เห็นอยู่ในพระก็7พี่น้อง ปู่ขาวให้โชคนะคะ นี่คือรอบๆที่ปู่ขาวอยู่พี่น้องเย็นสบายพี่น้องก็เงียบ มีแต่เสียงนกเสียงหยังฮ้องพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ อยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้หนาวเด้อพี่น้อง 3-4 มื้อมาแล้วอากาศหนาวต้องได้ใส่เสื้อกันหนาวพี่น้องเดี๋ยวนี้ อากาศ เย็นพี่น้องตื่นเช้ามาเลยว่ะพอดังไฟฟิงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศจะเป็นแบบนี้พี่น้องเงียบ เสียงนกเสียงกาฮ้อง สรุปเลขปู่ขาวนะคะเลขปู่ขาวให้โชค3ตัว441ตัดออกมา4441เด้อพี่น้อง โชคโชคลาภๆเด้อค่ะงวดนี้
แป้งเราเห็นอยู่ผมเราเลขสี่
ชี้ใส่ล่ะ
โอ้ยโอ้ย
บนสุดบ่จ้ะ
นั่น
บนสุดน่ะบ่ เบิ่งสิซูมให้เบิ่งพี่น้อง
นนทิยาเห็นอยู่ผมปูเลข4นะคะ นะคะ FC เห็นบ่ค่ะ ซูมให้แล้วนะคะ กล้องไม่นิ่ง